ดูแบบยังไม่สามารถจบได้ในสาม อี พี
ผมมันไม่มีอะไรหรอกครับผมกับพี่อิงรักกัน
ลูกค้าทำสปานาโนนะคะเอฟ ซ
คนดูยิ้มออกแล้วว่าตอนเนี้ยดูออกค่ะมีทริปอีกไหม
ี ลูกค้าทำสปานาโน
มีไหม
ไปดูในทะเลไหมในทะเล
ค่ะ
ผมก็ตามความฝันนะ ผมตามความฝันและใช้ชีวิตเป็นเด็กดีครับผม ดีใจครับที่ได้เห็นตัวเองเล่นแต่ละซีนครับผม
เป็นเรื่องแรกค่ะ
สปานาโน
แล้วก็มันมันยาก แต่เราก็ตั้งใจทำเต็มที่ค่ะ ไม่ใช่เรื่องแล้ว อันนี้คือเราก็ไม่ได้สร้างเรื่องนะที่ผ่านมาเราก็ทำตัวปกติ แต่ว่าคนที่เข้ามาเรียนกับเราเขาก็จะเห็นคอนฟลิกต์กันเอง
โอ้ย อากาศเปลี่ยนไม่ดีเดี๋ยวไอ
สนุกค่ะสนุก feel มาก enjoy กับการถ่ายทำ
ผมเป็นเป็น mood ที่ดีมากๆแล้วแบบเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้อะที่เล่นซีรีส์นี้กับบทแบบนี้มันน่าตื่นเต้นมากๆแล้วตอนนี้ละคร on air มาจนถึงโค้งสุดท้ายแล้วด้วยเดาไม่ถูกครับเพราะว่านักแสดงก็ยังเดากันไม่ถูกเลยครับ
มีพลิกล็อกกันไปแล้วมีเปิดเผยกันไปเยอะแล้ว
มีมีมูลไปเยอะแล้ว
จะจริงเหรอจะจริงสิ
มาติดตามกันได้ที่หวานรักต้องห้ามสาม อี พี สุดท้ายครับผมรักทุกคนมากๆเลยครับ
จริงจังสุดซอยพระเอกสายสุขภาพไม้พงศกรเพิ่งลาจอกับงานสนุกสร้างเสน่หา ล่าสุดมาเปิดใจอวดสีสันบันเทิงถึงงานอดิเรกที่แซงหน้าคำว่าเล่นๆขึ้นมาแล้ว กับการวิ่งที่ชื่นชอบหนักมาก จากที่เป็นแค่ผู้วิ่ง ตอนนี้พัฒนาถึงขั้นเป็นครูสอนวิ่งด้วย โดยมีการวางแผนการวิ่ง และให้คำแนะนำคนรอบข้างได้ผลดีมาแล้ว แต่งานละครก็ใกล้ถึงเตรียมลงจอปีหน้ารอชมกันได้เลยค่ะ
ตอนแรกๆก็ว่าจะวิ่งสนุกสนุกตอนนี้ไฟมาจริงจังแล้วก็ต้องไปให้สุดอะก็ฝึกกับโค้ชทีมชาติแล้ว
ไอไอ
เราก็เลยได้มีความรู้ค่อนข้างที่จะแบบเยอะแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้
ลูกค้ามีทั้งวันเอฟ ซี
มันเหมือนมันมาถูกทางแล้วตอนนี้ถ้ามีโอกาสหรือว่ามีความรู้หรือว่ามีอะไรมากพอก็อยากจะสอนคนที่แบบวิ่งไม่เป็นอะไรแบบนี้ให้เขาวิ่งในทางที่ถูกต้องหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพแล้วก็รักสุขภาพมากขึ้นครับ ตอนนี้ก็ยังแบบออกแบบโปรแกรมซ้อมให้กับเพื่อนๆอะไรแบบนี้ในกลุ่มเริ่มจากเพื่อนรอบข้างก่อนปีหน้าก็จะมีละครก็ถ่ายทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วกับทางช่องสามละครเรื่องปิ่นอนงครับผมฝากติดตามด้วยครับ
อีกหนึ่งสาวแจ้งเกิดสวยงามในปีนี้ดังสราลี จากซีรีส์สุดปังดวงใจเทวพรหมขอสลับอีกหนึ่งบทบาทมาเดบิวต์